สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะ ช่อง
แตกแสง Channel
Channel นะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดน่านนะคะ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านที่แบบ เป็นที่ยอดฮิตในตอนนี้เลยก็คือหมู่บ้านสปันนั่นเองค่ะ
สะปันนั่นเอง
สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะคะ พวกเราเดินทางโดยรถทัวร์ของสมบัติทัวร์ค่ะ ซึ่งจะออกจากกรุงเทพเวลาทุ่มครึ่งค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบนะคะ ซึ่งเรามาถึงก่อนเวลาที่กำหนดจริงๆรถ ทัวร์นะจะต้องถึงหกโมงยี่สิบแต่ถึงเร็วมาก ก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรต่อก็เลยแบบต้องมา อาบน้ำล้างหน้าแต่งตัว อาบน้ำไหมคะ
อาบน้ำอะไรคะหนาวจนสั่นเลยค่ะพี่ดอก
ตอนนี้อุณหภูมิแบบไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าเย็นมากเลยค่ะ นางใส่เสื้อสองตัวนะคะ ตอนนี้ คือหนาวไม่ไหวแล้ว โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปไปแต่งหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ อันนี้ก็คือลุคที่แบบว่าแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะให้ดูแต่ละคนนะคะ ปังไม่ไหวค่ะ ดูดูตา ตาจะเทแล้วค่ะอีดอก เดินมาแบบใกล้นิดเดียวนะคะ ประมาณร้อยเมตรมั้ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเช่ารถที่ร้านนะคะ ซึ่งร้านอยู่ใกล้กับบขสปัวมากเลย ชื่อร้านว่าม่วนใจตี้ขนส่ง แต่ไม่รู้ว่าเขาตื่นหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ไปค่ะไปไหว้พระได้แล้วค่ะ น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกเลย เพราะว่าตอนที่ลงทะเบียนไม่มีใครลงเลย มีแต่ดิฉันสองคนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้คือหลังวัดนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่ เห็นภูเขาไกลๆตรงนู้นนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่บ้านกาแฟไทยลื้อค่ะ
เราจะมาทำอะไร
เราจะมากินกาแฟแล้วก็มาชมทุ่งดอกไม้กัน
ไปเลยค่ะ เดินค่ะ สวยค่ะ สับค่ะ สับสับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาแฟบ้านไทยลื้อนะคะ เป็นทางผ่านที่จะไปถนนหมายเลขสามก็เลยแวะเข้ามาก่อน บรรยากาศดีมากแต่ว่าถ้าสายๆมานี่จะร้อนมากเลย เป็นยังไงบ้างคะ บรรยากาศวันนี้
วิวดีมากเลยค่ะบรรยากาศก็คือเหมาะกับการเที่ยวมากเลยค่ะ
ใช่วิวดีมาก
ตอนนี้มันไม่หนาวมากไม่ร้อนมากค่ะกำลังพอดี
ใช่ แล้วก็กาแฟนะคะ จะบอกว่ากาแฟราคาแบบไม่แพงเลย แก้วละสี่สิบบาทเองถูกมาก
อันนี้เรากินโกโก้นะคะ สี่สิบบาทอร่อยมาก
ใช่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ อินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศที่นี่เป็นยังไงนะคะ
หลังจากที่พวกเราออกจากกาแฟบ้านไทยลื้อแล้วนะคะ พวกเราก็เดินทางไปยังจุดหมายต่อไปค่ะ นั่นก็คือถนนโค้งหมายเลขสามนั่นเองค่ะ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะคะ พวกเราเลือกใช้เส้นทาง หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง เส้นสันติสุขบ่อเกลือค่ะ ซึ่งระยะทางจากกาแฟบ้านไทยลื้อไปถนนโค้งหมายเลขสามนะคะ มีระยะทาง สามสิบสี่ กิโลเมตรเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ถนนหมายเลขสามค่ะ
เป็นยังไงบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากแล้วก็คนก็เยอะมากเช่นกันค่ะ
แดดไม่มีเลยแบบไม่ร้อนเลยแต่ว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มันเลย <laughs> ดูค่ะ นี่เลขสามอยู่ข้างบน คนเยอะมาก เลยค่ะ
เหนื่อย
เมื่อกี้ลองเล่าเหตุการณ์ที่เราขึ้นมามันเป็นยังไง
ก็คือทางขึ้นเขานะคะ ชันมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็ขี่รถเกียร์นะคะ แต่รถเกียร์ไม่สามารถขึ้น
มันอืดเพราะ
อืดมากดิฉันเกือบได้ลงเดินนะคะทุกคน เกือบร้องแล้วค่ะ
น้ำหนักสองคนก็คือร้อยกิโล
จริงค่ะ
กระเป๋าอีก
ไม่คิดว่าเราจะขึ้นมาถึงนี่นะคะ เป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างนะคะ
ซึ่งทางข้างหน้าจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะคะ
เขาจะเอาชีวิตรอดไหมคะจากโค้งหมายเลขสามนี้
เอาลุ้นเอาใจช่วยพวกเราด้วยนะคะ
หลังจากที่พวกเราถ่ายรูปที่ถนนหมายเลขสามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดหมายต่อไปของพวกเราก็คือโค้งพับผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งระยะทางจากถนนหมายเลขสามไปยังโค้งพับผ้านะคะ มีระยะทาง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ เป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากนะคะ แต่ว่าในระหว่างการเดินทางเนี่ยใช้เวลานานมากๆเลยเพราะว่าเส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็มีขึ้นเขาลงเขาตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าเราขับเร็วมากนะคะ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นั่นเอง ดังนั้นพวกเราก็เลยขับด้วยความระมัดระวังค่ะ แต่ขอบอกว่าถนนโค้งพับผ้าเนี่ยพวกเราลืมถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะ แต่ว่าขอขึ้นเป็นรูปภาพให้ดูนะคะว่าลักษณะของโค้งพับผ้าเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ทางลงค่อนข้างจะชันนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ค่อยถนัดหรือเป็นมือใหม่หัดขับเหมือนพวกเรานะคะ ต้องขับช้าๆแล้วก็มีสติให้มากๆนะคะ
วันนี้แม่แม่แม่กับลูกมาเที่ยวนะคะ ไม่ไหวแล้วนะขึ้นอีกแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย ท้าทายมาก
และแล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายของพวกเราในทริปนี้นะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านสะปันนั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ สำหรับหมู่บ้านสะปันนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะ มองเข้าไปที่หมู่บ้านเราจะเห็นวิวภูเขานะคะ ตั้งสูงตระหง่านอยู่ด้านหลังนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับพวกเรานะคะ สำหรับที่พักของพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ มีชื่อว่าปลายนาโฮมสเตย์ค่ะ ซึ่งที่พักของพวกเรานะคะ จะอยู่บริเวณเชิงเขาท้ายหมู่บ้านนะคะ ทางเข้ามาอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ แต่พอขึ้นมายังที่พักแล้วเนี่ย มองไปเห็นวิวหลักพันล้านนี่ โอ้โห หายเหนื่อยกันเลยทีเดียวค่ะ
สภาพ หนาวเหรอคะ
ไม่ได้หนาวค่ะกูจะตายแล้ว
ดูให้ดูวิวสวยมากเลยข้างหลังเห็นไหมโอ้โหภูคงภูเขา ตื่นเช้ามาก็จะเจอหมอกอะไรอย่างงี้
ม้าลายหมดสภาพแล้ว
วิวบริเวณรอบหมู่บ้านนะคะ สวยมากเลย คือแบบภูเขาแบบใกล้มากอะถึงแล้วนะคะ วัดสปันบอกเลยว่า เหนื่อยมากเดินขึ้นมา ถ้าจะเอารถขึ้นมาคือแบบทางชันมากก็เลยจอดไว้ข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วก็เดินขึ้นมาแบบ เหนื่อยมาก คุณปีเธอมารีวิวหน่อยสิ เธอเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ดูหน้าก็รู้ซีดไม่ไหวแล้ว
ข้าวยังไม่ได้กินตั้งแต่เที่ยงนะคะตอนนี้
น้ำก็หิวทุกคนเหมือนกูเอาเอากูมาทรมานอ่ะวันเนี้ย
ใครทรมานใคร
ทรมานกูเองเนี่ย
แต่ว่าเห็นวิวแบบนี้ก็
ชื่นใจขึ้นมานิดนึง
ก็ชื่นใจนะ เออตอนเย็นบรรยากาศดีมากคนไม่เยอะเลยค่ะ ให้ดูปกติที่วัดสปันแบบคนจะเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้ไม่มีเลยงงมาก เขาไปไหนกันหมด เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ
บรรยากาศตอนกลางคืนหน้าที่พักของเรานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะรับประทานอาหารเย็น
แคบหมู มาภาคเหนือต้องกินแคบหมู
แคบหมู เราซื้ออะไรมาบ้างคะ รีวิวสิคะ
ลูกชิ้นค่ะ
หม่าล่า
มาล่าค่ะ แล้วก็ขนมกรุบกรอบ
ตอนแรกจะกินหมูกระทะแต่ว่าอยู่ไกลมากเลย
แล้วก็เป๊ปซี่
โอเคค่ะ ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ บรรยากาศตอนเช้านะคะ บอกเลยว่า แข็ง มือแข็งเท้าแข็งค่ะ จะตายแล้วค่ะ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศ ไม่ ไม่เห็นภูเขาเลยแม้แต่ลูกเดียว เมื่อวานนี้ยังพอมีภูเขาอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ วันนี้ไม่เห็นเลยค่ะ หมอกลง แล้วคือหมอกหนาด้วย มองไม่เห็นอะไรเลย เวลาพูดนี่คือแบบควันออกปากค่ะ สุดยอด อืม ข้าวต้มจาร้อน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  มีไข่ มีส้มด้วย ไข่ลวกแล้วก็ส้ม น้ำสองขวดนะคะ มีเครื่องปรุงให้ กับวิวบรรยากาศ โอ้โห ไม่เห็นวิวเลยจ้ะ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยจ้ะ ตรงนี้คือน้ำตกสะปันนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายรูปด้านบนกันนะคะ ตามไปกันเลย นี่แค่ชั้น ชั้นหนึ่งหรือเปล่า เรากำลังจะเดินขึ้นไปดูชั้นหนึ่งแต่ว่ามันสูงมากเลยค่ะ จะเดินไหวกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชั้นหนึ่งกันค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ขึ้นไปไปผิดทางนะคะ
อยากรู้
เออว่ะ ช่างมันปล่อยมันกัน
โอ้สูสูเบิ้งทางก็สูรองเท้ากูกับขาวขาว
อ่า เราจะมา adventure กันนะคะ วันนี้ทำกิจกรรม adventure
เอราวัณสองค่ะ
เอราวัณสอง จะไม่ไปชั้นอื่น จะเอาชั้นหนึ่งพอ อืม นี่คือน้ำตกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งเดินทางแบบยากลำบากมาก เป็นชั้นหนึ่งที่แบบลำบากในการเดินมาก ต้อง ต้อง ลงมาจากเขาด้านบน เนี่ยต้องลงมาจากตรงนี้ ซึ่งมันเดินยากมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ อ่ะ เดินไปค่ะ
ไปยังไง ไปจังไหนสาว
ก็ไต่ไม้นี่ไงเป็นลิงเป็นข้างไงไต่เข้าไปดิ
โอ้ยไม่กับจิพู
สรุปเขามีทางลงทางหุ่นเนาะ
เจอมันไถเนี่ย
แต่ ไม่มีใครมาเลยเราต้องขึ้นข้างบนแล้วแหละ
มาดูอะไร
ตอนนี้ ตอนนี้เราน่าจะลงผิดทาง
ก็ดูทางนี่ดอกไปไม่ได้
มันคือชั้นหนึ่งแต่กูก็เห็นคนรีวิวเยอะอยู่
เขาไปมาทางนี้ค่ะสาว
ไป ตรงนี้คือสะพานนะคะ ข้ามแม่น้ำ ว้าน่าจะเรียกว่าแม่น้ำว้านะคะ บรรยากาศเช้าวันอาทิตย์นะคะตอนนี้คนก็ ก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ บรรยากาศหมู่บ้านอันนี้เป็นร้านขายของของหมู่บ้านนะคะ
กินอีกแล้วค่ะ
<laughs>
กินไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย
ตื่นเช้ามาก็กินเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ่อเกลือสินเธาว์นะคะ คนแบบเยอะมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปดูบ่อบ่อเกลือโบราณกัน นี่บ่อเกลือนี่แหละ <laughs> นี่คือบ่อเกลือ กับข้าวกลางวันนะคะของวันที่สอง นี่เรามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ผัดกะเพราที่ บ่อเกลือนะคะ
เล่มคุ้ม
เล็มคุ้ม <laughs> มึงใส่น้ำปลากูใส่น้ำปลาเยอะเหรอ ตอนนี้เราก็มาแวะ จอดรถกันที่กู๊ดฟาร์มนะคะผักกูดฮิมอนก็คือจะมากินกาแฟ ร้อนๆเพราะว่าตอนขับรถมาหนาวสั่นมากค่ะคุณพี่ สั่นงกๆเลยค่ะไปค่ะทางเข้าก็จะแบบ เป็นบ้านๆนิดนึง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ บรรยากาศที่สวนผักกูดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังปลูกผักอยู่ ซึ่งแบบ บรรยากาศดีมาก มีแม่น้ำไหลผ่านด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะคะ ใครที่นำรถมาก็สามารถจอดได้เลย จริงๆเรา เราไปสั่งกาแฟสั่งอาหาร เอ้ย สั่งน้ำกินไปแล้ว แต่ว่าเราลืมถ่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นรูปให้ดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถกลับกันแล้วนะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ออกจากตัวเมือง ปัวแล้วค่ะ ถึงกรุงเทพน่าจะประมาณตีสี่นะคะ
เหนื่อยมาก ปวดตูดน้อย
แต่ว่าสนุกนะคะ เดี๋ยวเราไว้ไว้เจอกันทริปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย